ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้ผมต้องบอกว่าเฮ้ยคันนี้ถูกกว่าออกห้างมาสองแสน
บอยออโต้กรุ๊ป
ผมพูดจริงคันนี้โคตรว้าวเลย และคันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นครับเพื่อนๆเรามาดูครับไฟหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี ให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว อาร์ เอส แบบนี้คือไมล์หมื่นโลเพื่อนๆดูกระจังหน้าแทบไม่มีริ้วรอยอ่ะเนี่ยเอามือลูดให้ดูเลย เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่อง คือเราต้องบอกก่อนว่าซื้อคันนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าออกห้างมาเนี่ยมันประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้บอยขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนนะอยู่แค่เดือนละ เก้าพัน เท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะ อันนี้ที่บอยบอกไว้ให้รถฝากระโปรงหน้าเดิมๆโชว์กันแบบนี้พี่ แก้มฝั่งขวาครับ สวยๆแบบนี้ไล่มานี่รอยแต้มสีดิซีลฝากระโปรงครับ สวยๆแบบนี้มันต้องบอกว่าถ้าคันนี้ใครเป็นกังวลสามารถเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์กับบอยได้เลยนะที่ศูนย์ Honda ได้เลย จะได้สบายใจ ตัวล้อนะครับเป็นล้อสีเทาดำมาให้เรียบร้อยแบบนี้ หนึ่งแปดห้าห้าห้า อาร์ สิบหก ครับเพื่อนๆ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้ เราต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็นตัวท็อปนะเพื่อนๆ เราพามาดูในส่วนตัวนี้ครับ เบาะดำตัดแดงแบบนี้ครับ มี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะ multifunction ตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอ ดี วี ดี มาให้ แอร์เป็นแอร์ออโต้แบบนี้ให้แล้ว แล้วเป็นดิจิตอลด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ push start smart entry มาพร้อมจริงๆครับ และตัวนี้มีเสาอากาศเป็นครีบฉลามให้พร้อมนะครับขออนุญาตพาดูข้างหลังครับ ข้างหลังนะก็เป็นเบาะข้อดีของเขาครับ ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างใหญ่และกว้าง คือคนตัวใหญ่นั่งได้ผมแนะนำแบบนี้พี่ดูนี่เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยจัดเลย ต่อไปเลย เรามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายครับ ตรงนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปสุดคือตัว อาร์ เอส นะเพื่อนๆ นี่ครับเพราะมันฮัชแบ็กนะบอลต้องบอกว่าผู้หญิงอ่ะพอใช้เป็นฮัชแบ็กแล้วมันง่ายเพราะว่ามันพับของได้ดีมากน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเราไปในส่วนตัวไฟท้ายนะ ไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ดูที่ช่วงล่างนี่ฮะบอกให้ดูช่วงล่างเลยว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของตัวนี้นะบอลจะพามาดูในส่วนของตัวแดชบอร์ดข้างหน้าครับแดชบอร์ดของฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มี book service ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ออกรถกับน้องนะไม่ต้องกลัวนะพี่จ๋า มีครบทุกอย่างครับ คันนี้ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้ทักมาครับบอยออโต้กรุ๊ปมีนบุรีครับ รับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทย บ๊ายบายจ้ะ
บอยออโต้กรุ๊ป